ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สายๆวันนี้นะครับแดดก็ แรงพอสมควรนะครับยังไม่ได้เช็คว่ากี่องศาแล้วก็มีลมแรงนะครับหลังจากที่ผมได้ฉีดในเรื่องของ คอฟฟีนาเฟอร์ในเรื่องของยากำจัดเพลี้ยแมลงนะครับ ศัตรูพืชผสมกับสาหร่ายอะมิโนก็ไม่เห็นในต้นนี้พอดีเมื่อวานนี้ได้ตัดหญ้านะครับก็โล่งขึ้นแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ แล้วเสร็จนะครับก็เลยมาเห็นต้นนี้ในเรื่องของการเกิดเชื้อราผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับโคกนี้นะครับรัศมีอยู่ประมาณสองเมตรเศษๆนะครับสองเมตรรัศมีของโคกดินตัวนี้ผมใช้รถหกล้อจ้างเข้ามานะครับมาเทก็ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรถหกล้อเอ่อหนึ่งโคกผมเทอยู่สองกองนะครับสองกองแล้วต้นนี้นะครับผมหมักนะครับหมักดินในเรื่องของ ขี้แพะขี้แกะประมาณนี้นะครับหมักไว้สามเดือนแล้วก็ราดด้วยในเรื่องของไตโครูมาแล้วก็ อี เอ็ม นะครับสามเดือนแล้วผมทำการปลูกแล้วผมทำการทดลองต้นนี้ก็เป็นการทดลองครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ไปย้อนดูคลิปเดิมผมก็ได้นะครับในช่วงที่ผมปลูกนะครับก็จะลงรายละเอียดอยู่นะครับต้นนี้อายุหนึ่งปีนะครับผมปลูกช่วงมีนาเมษาช่วง เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับแต่ก่อนที่จะผ่านหนึ่งปีก็มีเชื้อราเข้านะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันในเรื่องของเชื้อราแต่ตอนนี้ก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่ากรณีที่ผมปลูกต้นนี้ผมซื้อมาห้าร้อยห้าสิบบาทเพื่อนสมาชิกต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทสูงเมตรเศษๆนะครับ โดยทำการทดลองไม่ตัดรากขดนะครับ นะครับเพื่อนสมาชิกไม่ตัดรากขดนะครับ พอผมปลูกฤดูร้อนนะครับฤดูแล้งมีนาเมษาของปีหกหกนะครับพอมานะครับรากเขาถอดยากยากมากนะครับไม่ค่อยเดินนะครับยอมรับว่าว่าค่อนข้างเดินช้าพอสมควรอาจจะเป็นต้นแก่อาจจะเป็นรากขดหลายๆอย่างนะครับแล้วบังเอิญว่าเป็นช่วงของมีนาเมษานะครับก็มาได้ใบใน แบบยอดเล็กๆอ่ะนะครับเหมือนกับขาดธาตุสิงสังกะสีอะไรประมาณนั้นแต่ผมฉีดทุกทุกทุกสิบวันสิบห้าวันไม่เกินสิบห้าวันนะครับในเรื่องของทางดินและทางใบและทางดินนี้นะครับผมก็ให้ในเรื่องของ ปุ๋ยหมักขี้ไก่แกบนะครับผสมกับที่ว่าเป็นใบต่างๆเนี่ยผมก็เอามาไว้ห่างๆนะครับก็บำรุงให้ดีแล้วก็ใส่ฮิวมิกฟูวิกนู่นนี่นั่นแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่ซื้อมานะครับก็ดูแลพอสมควรแต่ก็ยังไม่โอเคในเรื่องของทุเรียนต้นแก่นะครับเนี่ยทุเรียนต้นแก่ใบออกมาก็ยังไม่โอเครากขดนะครับผมอยากจะทราบว่า ผมทำการทดลองว่าถ้าถ้าไม่ตัดรากต้นใหญ่ๆเนี่ยดูดิว่ามันมันมันจะเป็นแบบไหนไงเพราะมันมีคลิป บาง YouTube เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับรากขดไม่ขดนะครับเขาบอกว่าถ้ามันไปเจอหินนะครับ ที่เซียนทุเรียนบางท่านนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าบางท่านก็บอกว่าอย่างลงไปเวลามันเจอหินมันยังหลบหินได้อะไรประมาณนี้มันไม่ขดนะครับมันมันไม่เป็นสาเหตุของการการที่รากขดแล้วมันไม่โตผมก็อยากจะ ทำการทดลองนะครับแต่ หนึ่งปีผ่านมาสรุปได้ว่าค่อนข้างโตยากนะครับยอดไม่พุ่งรากไม่เดินก็จะเป็นประมาณนี้แตกยอดก็ค่อยๆแตกนะครับดูเหมือนกับเขาจะรอรออ่า รากใหม่นะครับดูเหมือนแตกแต่ก็ใบแห้งๆอย่างอย่างนี้แหละครับเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็ฉีดทั้งสาหร่ายมิโนนะครับดูแลอย่างดีทั้งทางดินและทางใบนะครับการให้น้ำก็มีหัวสปริงเกอร์สองหัวสามหัวนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นคือในเรื่องของทุเรียนต้นใหญ่แล้วปลูกแล้วเป็นอย่างไรทุเรียนต้นใหญ่หรือต้นเล็กถ้าไม่ตัดรากขดจะเป็นอาการแบบไหนอย่างไรก็อย่างที่เห็นนี้นะครับก็เป็นกิ่งก้านสั้นนะครับลำต้นค่อนข้างที่จะแข็งกระด้าง แล้วไม่แน่ใจว่าถ้า รากขดแน่นอนนะครับตัวนี้ขดแน่นอนเพราะเพราะว่าผมซื้อมาต้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นต้นต้นใหญ่นะครับเมตรเศษๆแล้วผมไม่ตัดรากขดเลยผมแกะแล้วลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นรับประกันว่าขดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่า อยากจะฝากบอกเพื่อนสมาชิกว่าถ้าปลูกทุเรียนนะครับไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ถ้าต้นเล็กนะครับก็ดูที่ก้นถุงสักนิด นิดนึงถ้ามันมีรากดำๆที่มีเชื้อราก็ตัดออกนะครับถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับควรจะแคะแงะดูในเรื่องของรากขดนะครับก็ขอให้เป็นรากใหม่ให้เขาแทงออกมาใหม่ถ้าเป็นรากขดเนี่ยบางทีมันนั่งแท่นนานนะครับเนี่ยปีหนึ่งแล้วครับเนี่ยสูงก็ประมาณนะก็ หนึ่งร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้ก็ดูเหมือนกับยังไม่ตอบโจทย์นะครับกิ่งก้านก็สั้นนะครับและมีหนำซ้ำนะครับในส่วนของตัวนี้ ก็มี เป็นไฟท็อปนะครับ หรือฟิวซาเลียมผสมกันนะครับก็เป็นแล้วผมก็ขูดนะครับแล้วก็เอา ที่เป็น ปูนกินหมากนะครับมาผสมน้ำแล้วก็ทาหายไปแล้วครับหายไปแล้วก็มีเนื้อ ผิวใหม่ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลแดงๆนี้ ครับผิวน้ำตาลแดงๆนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมกันได้ไหมต้องใช้เวลานานแต่ว่าเชื้อราหายไปแล้วนะครับก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ท่อน้ำท่ออาหารเขาขาดนะครับก็เลยทำให้ลำต้นไม่สมบูรณ์อันนั้นก็มีส่วนได้เช่นกันก็คงจะฝากให้กับเพื่อนสมาชิกว่าจะไปดูคลิปไหนแบบไหนอย่างไรนะครับควรตัดรากเน่าออกถ้าทุเรียนต้นเล็กและถ้าต้นใหญ่ขอให้ตัดรากขดนะครับไม่ต้องไปไป ฟัง คลิปอื่นท่านอื่นนะครับเพราะว่ามันมันไม่ตายก็จริงแต่มันโตช้านะครับมันโตช้าพวกกิ่งก้านสาขามันไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนกับที่เราตัดรากขดอย่างนี้เป็นต้นก็คงจะฝาก แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ